กินเนื้อย่างยามใดบ่ทันหมู่จักเทื่อ อันสุกก็ให้มันสุกซะก่อนในสุกจังตัก ซี้นบ่ทันสุกอยู่พากันตักเอาตักเอาจนว่าล้นถ้วยไว้ล่ะ เบิ่งถ้วยกูนี่เป็นหยังแห้งงอๆอยู่นี่
มันก็
ถ้ากินอันสุกก็บ่ได้กินจักเทื่อไว้ล่ะ
บ่กิน ตากัน
ให้มันสุกซะก่อนจังตัก บ่ได้กินนำหมู่จักเทื่อไว้ล่ะ ก็สิสุกคือบ่ซื้อมากินแต่สูสุสิกูออกเงินนำเฮ็ดหยังซั่นน่ะ มาเว้าเป็นตาหน่ายแท้ ซุมื้อนี้มันโรคมันแฮ่งระบาด หมูก็แม่นโรคระบาด งัวก็โรคระบาด มันบ่แม่นโรคละ30 บาทพอสิได้รักษาทุกโรคติ ตักเอาตักเอาไว้ล่ะจนว่าล้นถ้วยมอกกอก
มัน
มาเว้าเป็นตาหน่ายแท้บัดนี้ มันสิบ่ได้จี้ไว้จังซี่บ่จังสิได้กิน มาเว้าเป็นตาหน่ายแท้บัดนี้เอา กินฮ้อนซ้อนกลางเฮ็ดให้มันสุกแหน่แม่เฮ็ดหยังก็ได้ แต่ตำบักหุ่งกูก็ห่อใส่ตองหมกซะก่อนที่กูจังกินเนาะ กินหยังก็เฮ็ดให้มันสุกซะก่อนแหน่ มันแฮ่งมีแต่โรคระบาดเมืองไทยนี่ กูสิย้ายไปอยู่ประเทศอินเดียมันแล้วซะดอก ไปนั่งตรงควันเฮ็ดอีหยังหั่นนี่ไปยับไปพุ่นได้ไหม
โอ้ยเจ้าบ่ได้ยินโบราณเพิ่นว่าติ
อิหยัง
ผู้ดีควรอ่อนผู้ให้ควรหนีผู้ดีควรใส่ ข่อยก็นั่งมันก็ควรใส่ข่อยเนาะข่อยก็อยู่นี่แล้วข่อยผู้ดีเนาะ
เอาแม่นติ
แม่นแล้ว
ทำพรบ่ควรใส่ข่อยจักเทื่อเลยแหม
บ่แล้วเนาะก็แม่น
ผู้ให้ควรหนีผู้ดีควรใส่
แม่น
เอาเป็นตาหน่ายแท้บัด
ข่อยก็บ่ลุกหนีแล้วเนาะ
โอ้
นี่ข่อยก็ผู้ให้
มันควรใส่เจ้าอีหลีตัวล่ะ
เออนั่นเห็นบ่มัน
มี เอาข่อยผู้ให้แต่ติสันว่าคือบ่ควรมา
โอ้ยก็แม่นอีหลีแล้ว
แต่ก็น่ะเอาฟืนมาทางข่อยก็น่ะ
เอาไปเบิ่งดู เอาบ่เสียข่อย นั่นเสียข่อยบ่บัดนั่น
เอามันก็ควรไปทางเจ้าอีหลีตัวล่ะ
ว้าวแต่ก็ว่าผู้ดีผู้ให้ควรหนีผู้ดีควรใส่เนาะ
โอ้
ควรจะมาน้ำตาแตกเลยว่าแบบโอ้ ผู้ดี
เอาใส่กันไหนข่อยไปนั่งหันกันน่ะเจ้านี่
ลองมึงดู
ควรใส่อีหลีบ่นี่
นั่นมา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 พี่มาพี่มาพี่
เริ่มรอแล้วข่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
รอแล้วไป
รอหักวะเฮ้ยอย่าเบิ่งหนีพันรอปานใด
รอแล้วไป
ยังพันรอปานใดอีกจังไหนอีกจังไหนเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยจูข่อยอีกกัน จูข่อยอีกกันเด้อบ้านรอบ้านรอบ้านรอ บ้านรอบ้านรอ ยังบ้านรอบ้านรอ
รอแล้วไป
บ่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 บ้านรออีกจังหน่อยอีกจังหน่อย อีกจังหน่อยเอา ว้าวบันรอหักว่าบันเอ้ย คักโอ้ยมันรอหักเดี๋ยวมัน รอจนตายเลย
รอจนตาแตกน้ำตาแตกตาแตนตัวนี้ โอ้ อันนั้นมันสิรอสิผู้ดีพุ่น
รอหักว่าบัน